สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้น้องฟิวเอารถเข้าใหม่มาฝากนะครับนี่ สภาพสวยๆเลยนะครับ ตัวรถบอกเลยว่ารถสวยเกรดเอแน่นอนนะครับ กับเจ้า TOYOTA ALTIS 1.6 HYBRID ตัวนี้เลยนะครับ บอกเลยว่าสภาพสวยๆ ปี 2020 นะครับ ในราคาเพียง 569,000 บาทนะครับ บอกเลยว่าสภาพรถสวยๆ แบบนี้เลยนะครับ รถเกรด A นะครับ รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ รับประกันตัวรถนะครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะครับ ตัวรถไม่มีติดแก๊สนะครับนี่ แล้วได้ในส่วนของตัวไฮบริดมาด้วยเรียบร้อยนะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ สามารถติดต่อได้เลย 065 740 0689 065 740 0689 นะครับ บอกเลยว่าสภาพรถสวยเกรด A แบบนี้เลยนะครับนี่ ใครที่กำลังมองหารถอยู่นะครับ น้องฟิวแนะนำมากๆเลยนะครับ ใครสนใจนะครับ ติดต่อได้เลย 065 740 0689 065 740 0689 ตัวรถเกรด A นะครับ รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ รับประกันโครงสร้างนะครับนี่ ใครที่กำลังมองหานะครับ คันนี้เป็นสีขาวนะครับ ไปแล้วเป็นตัวไฮบริดด้วยนะครับนี่ กระจังหน้าของเขานะเป็นสีดำตัดด้วยตัวรถสีขาวนะครับ แล้วก็จะได้ในส่วนของไฟโปรเจคเตอร์มาแล้วเรียบร้อยนะครับ ได้ไฟโปรเจคเตอร์มาแล้วเรียบร้อยนะครับ บอกเลยว่าคุ้มมากๆเลยนะครับ ในส่วนของตัวรถจะได้ในส่วนของตัวยางใหม่นะครับ ล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับ ตัวรถรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ รับประกันโครงสร้างนะครับ ใครมองหาอยู่นะครับ สามารถติดต่อมาได้เลย ไม่มีติดแก๊สแน่นอนนะครับนี่ ในส่วนของตัวรถจะได้ส่วนของตัวไฮบริดเรียบร้อยนะครับนี่ สวยๆแบบนี้เลยเป็นสีขาวมุกด้วยนะครับ ในส่วนของตัวครับไฟด้านข้างนะครับ เป็นโคมไฟแบบนี้เลย นี่ ไม่มีคราบเหลืองนะครับ ไฟเลี้ยวสวยๆเลยนะครับ มีในส่วนของไฟเลี้ยวติดกระจกมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ด้านบนนะครับคาดด้วยโครเมียมแบบนี้เลย ด้านบนคาดด้วยโครเมียมแบบนี้เลยนะครับ ด้ามจับของเขาก็จะเป็นโครเมียมนะครับ ด้ามจับของเขาก็เป็นโครเมียมนะครับ นี่ก็จะมีในส่วนของการขโมยนะครับ สัญญาณต่างๆนะครับ มีมาแล้วเรียบร้อย ในส่วนด้านข้างนะครับ หัวน็อตต่างๆเดิมๆนะครับ นี่แผ่นเพจนะครับ นี่เป็นเพจต่างๆนะครับ หัวน็อตเดิมๆนะครับ ทุกคนสภาพรถสวยๆแน่นอนนะครับ แกะให้ดูเม็ดอาร์คกันนิดหนึ่งนี่ในส่วนเม็ดอาร์คนะครับเม็ดอาร์คสภาพเดิมๆโรงงาน เม็ดอาร์คสภาพเดิมโรงงาน ตัวเบาะได้เบาะหนัง ได้เบาะหนังสีดำแบบนี้เลยนะครับนี่ได้เบาะหนังสีดำแบบนี้เลยคอนโซลด้านหน้าของเขาก็จะเป็นสีดำนะครับ ตัวนี้นะครับปีใหม่แล้วนะครับ ทุกคนของเขาก็จะเป็นคอนโซลภายในของเขาจะเป็นสีดำนะครับ บอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะครับ ในส่วนของตัวรถนะครับ ใครที่กำลังมองหาอยู่ ในส่วนของเจ้า TOYOTA ALTIS 1.8 นะครับ เป็นเครื่อง 1.8 นะทุกคนนี่ 1.8 ไฮบริดนะครับนี่ สีขาวสภาพสวยๆ รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ รับประกันโครงสร้างนะครับ สภาพรถบอกเลยว่าสวยมากนะครับเดี๋ยวให้ดูในส่วนของเก๊ะหน้ารถนิดหนึ่งนะครับนี่ ในส่วนของตัวรถนะครับก็จะมีในส่วนของตัวเก๊ะนะครับ หน้ารถนะครับคู่มืออุปกรณ์การใช้งานของเขานะครับคือมีมาแล้วเรียบร้อยนะครับคู่มืออุปกรณ์การใช้งานในส่วนของเจ้าอันติสตัวนี้นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับทุกคน คอนโซลสีดำนะครับดูแลรักษาง่ายทำความสะอาดง่ายนะครับทุกคนของเขานะ นี่ มันบังแดดนะครับมีมาแล้วเรียบร้อยนะแล้วก็จะมีกระจกด้วย เปิดไฟอัตโนมัติเลยนะ นี่ เปิดไฟอัตโนมัติเลยนะครับในส่วนของตัวกระจกด้านข้างนะครับด้านบนนะครับไฟก็เปิดได้ปกตินะครับ ไฟเปิดได้ปกตินะครับตัวฝ้าไม่มีคราบเหลืองเลยนะครับ ตัวฝ้าไม่มีคราบเหลืองเลยแล้วก็จะมีด้ามจับเรียบร้อย มีด้ามจับเรียบร้อย นี่ คันนี้นะ TOYOTA ALTIS 1.8 HYBRID ปี 2020 นะครับ คันนี้ตอบโจทย์มากในราคาเพียง 569,000 บาท 569,000 บาทนะครับเครดิตดีก็ฟรีดาวน์ไปได้เลยนะครับคันนี้ เครดิตดีฟรีดาวน์ไปได้เลยนะครับ ไปเราไปดูในส่วนของด้านหลังกันต่อ ในส่วนของด้านหลังนะครับนี่ มีในส่วนของปุ่มล็อกเด็กเรียบร้อย มีในส่วนของปุ่มล็อกเด็กเรียบร้อย ภายในกว้างขวาง หัวน็อตเดิมนะครับ กระเป๋าจิงโจ้ซ้ายขวามีมาแล้วเรียบร้อย เบาะหนังสีดำนะครับพับแขนวางแขนเรียบร้อยนะครับ เบาะหนังสีดำพับแขนวางแขนเรียบร้อย นี่ สวยๆเลยนะครับในส่วนของตัวรถนะครับฟิล์มละลายฝ้านะครับมีมาแล้วเรียบร้อยนะ นี่จุดเซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับ2จุด มีจุดเซ็นเซอร์ด้านหลัง2จุดนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของกล้องมองหลังมาแล้วเรียบร้อยนะครับ มีกล้องมองหลังมาแล้วเรียบร้อยนะไฟท้ายไม่มีคราบเหลืองเลยนะครับนี่ แล้วเป็นตัวไฮบริดด้วยนะทุกคน เป็นตัวไฮบริดด้วยกล้องมีเรียบร้อย นี่ด้านหลังนะครับกว้างๆแบบนี้เลย นี่ ด้านหลังกว้างขวางเลยทุกคน ช่องใส่ของต่างๆนะครับคือมีมาแล้วเรียบร้อยนะครับนี่ ล้อสเปรย์ อุปกรณ์แม่แรงนะครับประแจต่างๆคือมีมาครบเลย มีมาครบเลยนะครับทุกคน นี่ สภาพบอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะครับในส่วนของตัวรถ หัวน็อตเดิมแผ่นยางเดิมนะครับ รับประกันตัวรถไม่มีชนหนักไม่มีความไม่มีน้ำท่วมแน่นอนนะครับรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ ไปดูในส่วนของคนด้านหลังกันต่อนะครับนี่ ส่วนด้านหลังนะครับก็หัวน็อตเดิมๆนะ หัวน็อตเดิมๆนะครับ นี่ หัวน็อตเดิมๆแมนอาร์คเดิมนะครับทุกคนนี่ แมนอาร์คเดิมๆโรงงานเลยนะครับ ด้านหลังของเขานะครับก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับเมื่อเก็บก็จะเป็นสีขาวนะครับก็จะมีในส่วนของพับแขนวางแขนนะครับเรียบร้อยนะวางแก้วน้ำได้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีช่องแอร์ด้านหลังด้วยนะครับถึง2จุดเลยโอ้โหบอกเลยว่าตัวนี้ครบจบเลยนะครับและคุ้มมากๆเลยนะครับในส่วนของตัวรถ คันนี้นะ ใครมองหาหรือว่าสนใจคันนี้ติดต่อมาได้นะครับช่องแอร์ด้านหลัง2จุดนะครับ นี่ ด้ามจับของเขานะครับเป็นโครเมียมนะครับมีในส่วนของตัว smart keyless มาแล้วเรียบร้อยนะครับ มีในส่วนของปุ่ม smart keyless เรียบร้อย ได้ในส่วนของเบาะไฟฟ้าด้วยนะครับ ได้ในส่วนของเบาะไฟฟ้าด้วยนะครับนี่เบาะหนังก็จะเป็นสีดำแบบนี้เลย เบาะหนังก็จะเป็นสีดำแบบนี้เลยนะครับ เป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนะทุกคน เบาะหนังสีดำเป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนะครับนี่ ตัวนี้นะครับก็จะมีในส่วนของเกียร์นะครับแล้วก็เบรกมือเบรกมือก็เป็นเบรกมือไฟฟ้านะทุกคน ได้เบรกมือไฟฟ้ามาด้วยนะครับทุกคนนี่ ก็บอกเลยว่าขี่สะดวกมากนะครับได้เบรกมือไฟฟ้านะครับ ตัวเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะ นี่เกียร์ออโต้แบบตรงแบบนี้เลย แล้วก็หน้าจอนะครับ หน้าจอก็เป็นหน้าจอ touch screen นะครับแอร์ออโต้ แบบนี้เลยนะครับทุกคน ตัวนี้นะมีกล้องมองหลังมาแล้วเรียบร้อยนะครับในส่วนของตัวรถคันนี้นะครับนี่ม่านบังแดดก็จะมีกระจกพร้อมไฟมาด้วยนะ ม่านกระจกก็มีไฟนะครับนี่ พวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ ได้พวงมาลัย multifunction มาแล้วเรียบร้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นรับสายวางสาย
พี่จะถามว่าน้องฟิวจะถ่ายไหมพี่ได้ให้พี่อาร์ตเลื่อน
ถ่ายรูปเหรอพี่
ถ่ายรูปถ่ายคลิปอะไรนี่น้องจะถ่ายเปล่า จะได้ให้น้องพี่อาร์ตเลื่อน
มีใครถ่ายบ้างนะ
ไม่เห็นมีใครเลย
เดี๋ยวลองถามดูเดี๋ยวน้องลองเดินไปถามดูพี่เผื่อมีใครถ่าย
เมื่อกี้พี่ถามแล้วว่าใครถ่ายไหมก็เขาก็เงียบอ่ะ
ต้องหาคนชวนถ่ายเดี๋ยว
ชวนกัน
ถ่ายไหม
ชวนกัน
นี่ในส่วนของตัวรถนะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ รับสายวางสายนะครับ ตัวนี้เนาะ กุญแจรีโมท2ดอกนะครับ นี่ในส่วนของตัวรถนะครับ ใครที่กำลังมองหาหรือว่าสนใจนะครับ กับเจ้า TOYOTA ALTIS นะครับ ตัวนี้เนาะราคา 569,000 บาท ปี 2020 นะครับ 1.8 ไฮบริดตัวนี้นะครับสามารถติดต่อน้องฟิวได้เลย 065 740 0689 065 740 0689 นะครับ รถสวยเกรด A นะครับ รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ รับประกันตัวรถไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ติดต่อได้เลย 065 740 0689 นะครับ 065 740 0689 นะครับสำหรับวันนี้น้องฟิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสไทยรถสวยนะครับ สนใจแล้วติดต่อมาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย